ครับ
ไปเลยนะคะทุกท่าน
โอเคสามสองหนึ่งค่ะ
อ่ะโอเค อี พี แรกจะ on พรุ่งนี้แล้วเป็นไงบ้างลูกทั้งคู่
คือตื่นเต้นค่ะเพราะใช่เพราะว่าตั้งแต่ถ่ายจบไปก็คือยังไม่ได้ดูหน้าตัวเอง
ตื่นเต้นค่ะเริ่มแล้วค่ะเริ่ม
หมายถึงว่าเห็นแค่ในแค่ใน teaser เห็นใน trailer พร้อมกับทุกคนตอนนี้คืออยากดูมากเพราะว่าหลังจากนี้หลังจากที่หน้าที่ของนักแสดงของเราจบไปค่ะ
ใช่
มันก็จะเป็นหน้าที่ของทีมงานตัดต่อที่เขาแบบเป็นหาทีมงานที่ดีที่สุดมา เพื่อแบบทำเพลงประกอบ แล้วก็มีการร้อยเรียงตัดต่อ แล้วก็มีการใส่ ซี จี เข้ามา เพราะว่าในเรื่องของเราเป็นเรื่องแฟนตาซีเนาะ ดังนั้นทุกอย่างมันจะประกอบกันเข้ามากลายเป็นแบบเรื่องที่เราจะเห็นบนหน้าจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมาก เพราะว่าตื่นเต้นจริงๆ เพราะนี่คือเป็นงานเป็นงานที่แบบเป็นงานกลุ่ม
คือแบบ ใช่เหมือนในระหว่างทางใช่ไหมคะก่อนที่ซีรีส์จะ on พี่พี่ ซี เอ็ม ซี Studio เขาก็จะแบบว่าค่อยๆนี่อันนี้เสร็จแล้วนะอันนี้เป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบ
อืม แอบเอามาให้ดูเป็นแบบสามวิห้าวิอย่างงี้
ใช่แล้วเราก็อยากเห็นเต็มเต็มเล็บหนูหลุดอีกแล้วนะคะทุกคน
ใช่ คือเขาจะ
ขอโทษด้วย
พี่ ซี เอ็ม ซี คือจะเก็บความตื่นเต้นไม่อยู่ทำฉากนี้เสร็จแล้ว แล้วก็กางคอมขึ้นมาแล้วก็เปิดให้ดูแค่นี้
ใช่ค่ะ
แล้วก็
อ๋อ
แค่นี้ใช่ค่ะ
ปิดเลย แล้วก็จะเห็นได้แค่นั้น
ก็เลยอยากเห็นแล้วว่าจะเป็นยังไง
ใช่ค่ะ
ให้ spoil ว่าเท่าที่เห็นมามันจะฟินขนาดไหน
เออ
คือเท่าที่เห็นมาคือ
อ๋อจริงๆไม่ได้เห็นจีนแบบหวานๆเนอะที่แบบพี่เขาจะมาหมายถึงว่าปกติพี่เจมจีจะเอามาให้ดูแบบว่า
ว้า
ซี จี ทำเสร็จแล้วนะแล้วแต่ละซีนก็จะแบบว่าเป็นซีนแบบ
อ่าเป็นซีจี พลังลึกลับเหนือธรรมชาติต่างๆการตกตึกอะไรต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่อะไรแบบนั้น
ก็คือมีความแบบอุ๊ยเห็นความทุ่มเทของทุกฝ่ายอะไรเงี้ย คือตื่นเต้นที่จะแบบมีคนชอบทำงานมากขนาดนี้
ใช่ค่ะ
ทุกคนชอบทำงานมาก
เป็นดราเป็นดราม่าไหมคะเรื่องนี้
อ่ะเรื่องนี้จริงๆเป็นเป็นช่องที่แบบรวมกันเป็นการร้อยเรียงกันของทั้งแฟนตาซีดราม่า
ดราม่า
thriller นะคะ
โรแมนติกค่ะ
แล้วก็โรแมนติกด้วยใช่
ใช่
ร้องไห้เยอะไหม
นี่คนนี้ร้องไห้เยอะมาก
โหจริงๆเรื่องเนี้ยเรื่องเดียวอ่ะหนูว่าหนูร้องไห้เยอะกว่าทั้งชีวิตยี่สิบกว่าปีที่เติบโตมาเลยค่ะ
นี่ก็คือ
แบบจริงๆเพราะว่ามันแบบมันด้วยหลายๆ take ด้วยหลายๆ location ด้วยแล้วแบบเหมือนเราสมมติว่าในจริงๆแล้วในทุกคนเห็นอาจจะได้ร้องหนึ่งแต่ว่าตอนถ่ายคืออาจจะแบบห้าคูณห้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็เลยรู้สึกว่าเราเสียน้ำตากับเรื่องนี้เยอะมากค่ะ
อืม ก็คือต้องกินน้ำตลอดเวลา เพราะว่าต้องเติมน้ำเข้าไปใหม่
ขัดนะ
อันนี้จริงๆค่ะ คือเบรกปุ๊บคัดปุ๊บกินน้ำกินน้ำไม่งั้นเพราะว่าถ้าเกิดว่าต้องร้องแล้วมันน้ำน้ำตาเราผลิตไม่ได้
ไม่เพราะว่า
ไม่ได้เยอะไง
ใช่ร่างกายมัน drain นะคะแบบว่าพอเราแบบร้องเยอะแล้วมันเหมือนจะปวดหัวนิดนึงอะไรเงี้ยเราก็อยากจะ
เออ
refresh ร่างกายตลอดเวลาน้ำลงไปมันจะเย็นๆอะไรเงี้ย
ก็คือน้ำตาจริง ไม่มีน้ำตาเทียมนะคะ เรื่องนี้ มีเปล่าวะไม่มีค่ะ
ไม่มีการแบบหยอดปึ๊บปึ๊บแล้ว
ไม่มีเป็นน้ำตาจริงของน้องพิชา
ใช่
เราเก็บมาจากข้างในเลย
ทั้งหมด ใช่ค่ะ จริงๆเราแอบแบบนี้ไปโอ้ยโทษค่ะเป็นดารา
ฝากรอดูด้วย
ด้วยความที่
เป็นดารา
ด้วยความที่มันเป็น ซี จี เป็นแบบแฟนตาซีมากเลยแล้วแบบเราโดน spoil จากฝ่าย ซี จี หลายๆอย่างเราตั้งความคาดหวังไว้สูงไหมลูก
อืมจริงๆจริงๆแล้วคืออยากเห็นจริงๆไม่ได้ตั้งความคาดหวังแต่คือแบบคือแบบว่า
ใช่
เพราะว่าที่เขาการที่ทีมงานของเราเลือกเลือกเรื่องนี้มามันเป็นอะไรที่เป็น bold decision นะเพราะว่าแต่ละเรื่องแต่ละซีนเป็นทั้งฉากรถชนเอยตกตึกเอยการย้อนเวลาเอยคือทุกอย่างมันมันจะถูก present แบบธรรมดาไม่ได้มันจะต้องเป็น
หนูเชื่อว่าที่เขาเลือกเรื่องเนี้ยมาเพราะเขาอยากทำค่ะ
เอออยากโชว์ของอะไรประมาณเนี้ยเพราะว่าเป็นทีมงานที่แบบถนัดในเออในการในการเล่าเรื่องแบบที่ปกติเขาอาจจะไม่ได้ไม่ได้เล่าเรื่องไปเรื่อยๆเฉยๆอะไรกันไม่ใช่เรื่องแบบความรักที่แบบเรียบๆง่ายๆแต่จะมีความแบบว่าความตื่นเต้นทางภาพมาโดยตลอดอะไรเงี้ยค่ะดังนั้นมันก็เลยจะแบบจะจะน่าตื่นเต้นมากที่จะได้รู้ใช่
ใช่แบบอยากทำอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย มีคุณภาพ
แสดงว่าหนูบอกว่า ซี จี มันปังมันเลิศอะ
ปังกว่าหนูทำเองแน่นอนคือหนูรู้สึกว่าแบบ
อ่า
อ้า ใช่
ใช่ไหมแสดงว่าแอมเห็นมาแล้วมันมันคือเทพสุดๆเลยสำหรับเรื่องนี้
จริงๆพวกเราก็เห็นพอๆกับทุกคนเลยเนอะแต่ว่าแค่เราเห็นตอนกระบวนการเฉยๆค่ะ
คือคือ ใช่เรายังไม่เห็น final แต่แต่ว่าการที่เรานับถือทีมงานเพราะว่ามัน
ใช่
<laughs> ใช่เพราะว่าแต่ละซีนที่เกิดขึ้นมันไม่ได้ถ่ายง่ายๆอะไรเงี้ยค่ะแบบซีนนึงอาจจะเกิดจากการที่เรา
ใช่ใช่ ถ่ายหลาย location มาก
ใช่ถ่ายที่หนึ่งแล้วก็ไปถ่ายที่นี่แล้วไปถ่ายที่สตูอีกแล้วเอามา combine กันแล้วก็มีการร่วมงาน
ๆเหมือนกับที่โปสเตอร์เรามีรูปประกอบกันหกรูป
เออ สมมติโปสเตอร์ของเรารูปนี้นะคะทุกคนมันเกิดจากการเอารูปเราหกหกรูปมาประกอบรวมกันเอาผมนี้มาเอาคอนี้มาเอาชุดนี้มาเอามือนี้มาแล้วมาแปะรวมกัน collage กันเป็นรูปนี้อะไรเงี้ยเพื่อให้มันเคารพต้นฉบับเพื่อให้มันเหมือนภาพหน้าปกที่เป็นนิยายเขาที่สุดอะไรเงี้ยก็คือพี่พี่เซมซีไม่ทำอะไรง่ายๆเลย <laughs> เพราะว่าเราถ่ายจนหลังเดาะไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จริงๆเพราะว่าในในในหน้าปกเขาแบบเนี่ยน้องเกียวขึ้นต้องก้นกระเด้งอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ก็คือต้องถ่ายกันอย่างเงี้ย
<laughs> มันจะ ใช่ปลายผมพี่กรันต้องแบบสวยอะไร
แล้วผมหนูก็ไม่ได้สวยไงตอนนั้นนะก็คือแบบ <laughs> ถ่ายกันใช้ใช้ไม้บรรทัดอะไรเงี้ยช่วยหมดเลยค่ะช่วยทุกวิถีทาง
ใช่ค่ะ
คำถามคืออะไรนะ
เออนั่นน่ะสิคะคำถามคืออะไร
ไม่แล้วด้วยความที่มันเหมือนขนาดเนี้ย
อ๋อซีจี
อืม
อ่า
เนื้อหาหรืออะไรต่างๆมันเหมือนที่เขามีมาปะ
นิยายเหรอคะ
อ๋อ
ใช่
จริงๆ ถ้าจากที่หนูอ่านมาหนูรู้สึกว่ามันคงความแบบถือว่ามีคอของนิยายแบบประมาณแปดสิบ-เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยค่ะแต่ว่าที่มันอาจจะมีปรับเล็กน้อยเพราะว่าเหมือนด้วยเราต้องก็เล่าเรื่องให้มันกระชับขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาแต่แบบว่าที่แบบเหมือนเขาอยากให้มัน
message
intense มากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบดูแล้วแบบไม่เบื่อเลยแปดตอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมด้วยความที่เรามีแค่แปดตอนอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ
ดังนั้นมันจะไม่ได้ยืดเยื้อแล้วก็เราจะมีการปรับการเล่าว้ายปรับการเล่าเรื่องให้ให้เข้ากับความเป็นซีรีส์มากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ใช่ค่ะ
อย่างด้วยความที่มันแบบแน่นอนแหละมันมีแฟนนิยายอยู่แล้ว
อืม
ถ้าทำดีคนก็จะชื่นชมเรากดดันไหมคะในการที่แบบมารับบทต่าง
อืม
อืมจริงๆ ถ้าหน้าที่ production ก็ต้อง ฝากทางพี่
<laughs>
ซี เอ็ม ซี ด้วย <laughs> แต่ว่าเหมือนอะถ้าเป็นเรื่องของการแสดงของพวกเราจริงๆเราก็พยายามตั้งใจแบบที่สุดทุ่มเทที่สุดแบบมีไปเวิร์กช็อปไปแบบเรียน acting ไปแบบอย่างหนูเองก็ต้องมีเรียนร้องเพลงมีเรียนเต้นอะไรเงี้ยเหมือนเราก็อยากทำให้ตัวละครมันสมบูรณ์ที่สุดอะไรเงี้ยค่ะซึ่ง
ใช่
ก็พยายามพัฒนาในทุกๆด้านแล้วทำออกมาให้ดีที่สุดก็หวังว่า ทุกคนจะชอบนะคะ
จริง คือคือไม่แน่ไม่คือเราไม่รู้หรอกว่าแบบตอนที่เราเล่นอะคือเราเรารู้สึกจริงๆนะแต่ว่าเราไม่รู้ว่าตอนภาพเราที่ออกมาในมอนิเตอร์มันเป็นยังไงมันเป็นแบบไหนก็หวังว่าทุกคนจะให้ความเอ็นดูนะคะ
อืม <laughs>
ว่าคือไม่รู้ว่าออกมาเป็นแบบไหนแต่ว่าเต็มที่มากๆเต็มที่มากจริงเพราะว่ามีการทำงานหมายถึงว่ากว่าที่มันจะออกมาเป็นแบบนี้เรามีการทำการบ้านเบื้องหลังมาแบบค่อนข้างมากพอดูอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็เป็นการเปลี่ยนสายงานอะไรอย่างนี้ของของหนูด้วย
ใช่ อืม
แล้วยังเคมีล่ะคะเคมีหนูเป็นเคมีแบบไหนเอ่ย
เขา
หลายๆคู่ก็
ทุกคนคิดว่าเป็นแบบไหนคะ
ทุกคนคิดว่าเป็นแบบไหนคะ ดูเป็นยังไงคะ
ไม่มีใครตอบเลยค่ะ
อืม
อธิบายไม่ถูกเลย
หวานซ่อนเปรี้ยว
หวานซ่อนเปรี้ยวเหรอ
ดูมันมีความแบบขมๆนิดนึง
ขมขมนิดนึง
น่าจะแบบสาดดราม่ากันนะ
หมาย
ถ้าในถ้าในซีรีส์
อ่าในซีรีส์เหรอคะ
ถ้าในซีรีส์ก็จะขมๆนิดนึงแต่ว่าจะมีหวานมาเป็นช่วงๆค่ะ
อ๋อ อืม
ใช่เป็นช่วงๆเพราะว่าจริงๆคือตัวละครหนูอะวิ่งวิ่งตามหาเขาแต่ตัวละครเขาก็วิ่งหนีหนูแต่ทางกลับกันเขาก็ protect หนูอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ มันเป็นความจำเป็นมันเป็นความจำเป็นซึ่งใช่
ใช่มันคือแบบทำให้เราสับสนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าความสับสนนั้นก็ทำให้เกิดเป็นความรักมันก็เลยมีความขมก่อนแล้วก็ค่อยๆหวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แล้วรีหวานประมาณไหน
ใช่
หวานศูนย์เปอร์เซ็นต์เลยค่ะล้อเล่น
จะหวานเวลาที่ไม่มีคนอยู่ค่ะ
อ๋อ
จะหวานเวลาที่เราอยู่กันสองคน
อ่า
ใช
ใช่เพราะว่า
่
character ในเรื่องของพี่การันมันเป็นตัวละครที่ทุกคนจะกลัวเพราะตัวละครในเรื่องคือเขาต้องดุเขาต้องเป็นคนที่แช่แข็ง่
ใช
เอ่อช่องผ่าตัดห้องอะไรนะ
<laughs>
ช่องผ่า ช่องห้องผ่าตัด
แบบ เย็นชาเหมือนแช่แข็งห้องผ่าตัด
ค่ะ เย็นชาดังนั้นจะให้เขามาสวีทหวานกลางโรงพยาบาลมันมันเสียลุคมัน่เสียลุคมันไม่ได้มันต้องไปแอบสวีทกันตรงแบบบันไดหนีไฟกันอะไรประมาณนี้ค่ะ
ใช ใช่ เรามีด้วยเหรอ
ไม่รู้ค่ะ
ฉากหวานเขินไหมอ่ะสอง
เขินไหม
คือมันมันเขินตามตัวละครละค่ะแต่ว่าแบบอาจจะด้วยแบบเราสนิทกันมากมันเลยเหมือนแบบว่าไม่ได้ไม่ไม่มันรู้สึก comfort มากๆตอนที่เล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกสบายใจอะไรอย่างเงี้ยตอนเล่น
อืม
หนูกำลังจะบอกว่าสสนิทกันในชีวิตจริงใช่ไหม
สนิทมากสามารถพูดได้ทำไมแ
มากเลยใช่
อันนี้
ล้วทำไมยิ้มอย่างเดียว
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าแบบเอ๊ะคือการโยงอะไรนะแบบใช่ใช่ก็เลย
อ๋อ ก็สนิทแบบ
ค่ะสนิทค่ะ
อืม
อืม
อ่า
อะไร
<laughs> ไม่รู้ค่ะ
เชื้อ
สนิทเฉย
ที่ออกมาค่ะ มันจะมีซีนหนึ่งที่คุณหมอกำลังกลับบ้าน แล้วพอเจอน้องเกียวขึ้นปุ๊บทำไมหมอรีบมีตรวจอะ
ๆอ๋อหมอมีเคส
พี่คนนี้ละเอียดมากเลยนะคะ
ใช่คือจริงๆแล้ว
มีแฟนคลับพูดถึงเหมือนกัน
เอ่อ ว่า
ว่าแล้วพี่กำลังจะเดินมาทำไมคะ
ไอ้เรื่องนี้ต้องไปหาคำตอบกันในซีรีส์มันมีแน่นอนค่ะว่าเหตุผลคืออะไร
ใช่
เหตุผลคืออะไรนะ
ค่ะ
ฝากเลย
ฝากนิดนึงค่ะ
อืม
โอเคค่ะก็ อะไรนะคะ
ฝากฝากก่อน
โอเคค่ะ
ฝากซีรีส์ยังไม่จบเหรอคะ
อ่ายังไม่จบพี่ไม่จบ
เอายังไม่จบอ๋อพี่ไม่ให้จบโอเค
ฝากก่อนฝากก่อน
เอาให้ฟังก่อน
ฝากซีรีส์ด้วยนะคะซีรีส์ล้านวงโคจรหรือว่า Reverse With Me นะคะขอเล่าสั้นๆถ้าทุกคนยังไม่เคยดู trailer นะคะก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับศัลยแพทย์นะคะเฉพาะทางทรวงอก เอ่อหลอดเลือดแล้วก็หัวใจนะคะ ที่มีพลังพิเศษในการย้อนเวลาได้นะคะ ซึ่งเขาได้ใช้พลังนี้เพื่อไปช่วยชีวิตเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาเห็นในความฝันมาตลอดชีวิตว่าจะมาเป็นเจ้าสาวในอนาคตของเขา แต่ว่าไม่รู้จักว่าคือใครนะคะ แล้วก็หลังจากเกิดเหตุการณ์เอ่อย้อนเวลาเพื่อช่วยชีวิตเนี่ยหลังจากนั้นก็คือมีการที่ไม่ได้ติดต่อกัน แต่ว่าพอกลับมาเจอกันอีก reunite ปุ๊บก็คือมีอุปสรรคมากมายที่ต้องตามแก้ มีแบบนิมิตปริศนาว่าเราจะเขาจะถูกยิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะในงานแต่งหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเป็น
อันนี้เริ่ม spoil แล้วนะคะ
ไม่ค่ะ อันนี้เป็น trailer เต็มไปหมดเลย
ใน trailer มีถูกยิงด้วยเหรอคะ
มีค่ะ มีปืนดังปั้งอะไรอย่างงี้
No แต่อันนั้นมันบนเดี๋ยวหนูเนี่ยแหละจะ spoil โอเค
ใช่ค่ะพี่พูดเรื่องนี้มาหลายรอบมากแล้ว ดังนั้น
โอเคค่ะ
เอ่อไม่มีไฟแดงดังนั้นแปลว่าพูดได้ค่ะ ก็ใช่คือเรื่องนี้จะเกิดขึ้นเพราะความรักนะคะ
<laughs>
แล้วก็จะเป็นช่องที่แบบเอ่อน่าจะสนุกตื่นเต้นอย่างแน่นอน เพราะว่าผู้กำกับของเราถนัดในการเล่าเรื่องแบบว่าดุเด็ดเผ็ดมันนะคะ เคยทำสารคดีมวยมาก่อนดังนั้น เรื่องนี้ดุดันไม่แพ้สารคดีมวยอย่างแน่นอนหนูพูดอย่างนี้ได้ไหม
เดี๋ยวนะลูก
<laughs> โอเคค่ะ ประมาณนี้ค่ะอ๋อดูได้ที่ไหนคะฝากเลย
ค่ะก็สามารถดูได้วันพรุ่งนี้อันนี้จะ on เลยใช่ไหมคะ
วันที่แล้วกันค่ะวันที่
จะออนวันนี้ลูก
โอเค ค่ะก็สามารถดูได้วันที่ห้ากุมภาพันธ์นี้นะคะทางช่องสามตอนสี่ทุ่มครึ่งค่ะทุกวันพุธนะคะหรือว่าถ้าใครไม่ทันตอนสี่ทุ่มครึ่งนะคะก็สามารถดูทางดู rerun ได้แบบ uncut version เลยค่ะทาง iQIYI นะคะตอนห้าทุ่มค่ะ
เวลาห้าทุ่มค่ะ
ด้วยความที่ทั้งคู่เนาะเป็นคู่ใหม่
อ๋อยังไม่จบใช่ไหม
คู่ใหม่ไฟแรงเนาะยังไม่จบแล้วแบบช่วงนี้มันมีข่าวดราม่าเกี่ยวกับเรื่องแบบการโดนตามสตอกงซาแซงอะไรอย่างเงี้ยเราสอง
เขายังไม่ให้จบพี่เขาพี่เกมไม่ให้จบ
อะไรนะคะหนูขออีกรอบ
คนเคยเจอบ้างไหมแบบมีข่าว stalker ซาแซงอะไรอย่างเงี้ย
การโดนตาม
อ๋อค่ะ
ลูก เราสองคนแบบมีประสบการณ์ด้านนี้บ้างไหมหรือบ้างหรือยัง
อ๋อ
อ๋อตอนนี้ไม่มีใครตามเลยค่ะ
ยังค่ะ ค่ะ
ยังไม่มีใช่ไหม
ไม่มี follower ผู้ติดตาม
<laughs> อืมตอนนี้ยังไม่มีใครตามเลยนะคะใช่
เป็นศูนย์ค่ะ
อ๋อ
เรากลัวไหมคะ
ล้อเล่นล้อเล่น
ใช่
กลัวไหมเพราะว่าช่วงนี้ข่าวแรงมาก
อืม
ไม่ได้ติดตามเลยเป็นข่าวอะไรอะคะ
นั่นน่ะสิคะ
แฟนคลับ
แฟนคลับ
โดน
ตามไปสถานที่
คุกคาม
stalker อย่างเงี้ยลูกเออ
ต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ
ในพื้นที่ส่วนตัวใน
อ๋อ
ลุกล้ำพื้นที่ส่วนตัว
พื้นที่ส่วนตัว
อ๋อพวกเรายังไม่มีประสบการณ์นั้นเลย
ยังไม่มีค่ะ
ยังไม่มีค่ะ
เรากลัวไหมคะเรากลัวไหมถ้ามีถ้าเราโดนแบบนั้น
ใช่
อืม
ดูดูหนูงงในคำถามพี่
ถ้าวันหนึ่งเราอยู่ในจุดที่มีคนมาตามอย่างเงี้ย
งง
ตามแบบเกินเกินความพอดีไป
อ๋อ
ความเป็นส่วนตัวมันหายไปเมื่อมีชื่อเสียงมากขึ้น
อืม
อาจจะต้องลองดูก่อน
ได้ค่ะเดี๋ยววันเดี๋ยววันนั้น
หมายถึงว่า คือหนูก็ยังไม่เคยเจอหนูก็เลย
เดี๋ยววันนั้นหนู มีผู้ติดตามแล้วเดี๋ยวลองมาตอบอีกรอบหนึ่งได้ไหมคะอ่า
ใช่ค่ะแต่ว่าทุกวันนี้ถ้าแฟนๆมาหาก็
เดี๋ยวพี่ลองไปตามดู
เอ้ยพี่
ก็ดีใจค่ะ
ลองมาตามหนูดู
ได้
หมายถึงพี่เกมนะโอเคขอบคุณค่ะ
ได้ แล้วเราแล้วเรามีแบบการแบบพอเรารู้รู้ถึงนี้แล้วเรามีแบบวิธีการที่จะรับมือหรือเตรียมตัวอะไรไงบ้างไหมลูกแบบ
อืม
รับมือ
เหมือนคนมักจะมองว่าดาราคือบุคคลสาธารณะเนาะดังนั้นแบบแฟนคลับก็สามารถเข้าใกล้ได้แต่ในความเป็นส่วนตัวของเราอะค่ะเราต้องมีวิธีการรับมือหรือว่า
อ่า
protect พื้นที่ของเรายังไงความเป็นส่วนตัวของเรา
อ๋อ จริงๆแฟนคลับ เราวิ่งหนีเราตลอดเลยค่ะ แบบแบบว่าหนูเข้าหาเขาก็จะวิ่งหนี
เคยเกิดขึ้นเคยเกิดขึ้น
ใช่อันเนี้ยเคยเกิดขึ้นค่ะ
จริงเหรอ
เป็นงานงานสัปดาห์หนังสือค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะเล่าให้ฟังหน่อยเล่าให้ฟังหน่อย
ก็คือ เออสมมติว่าเขารวมตัวกันอยู่ตรงนี้
อ่ะสมมติหนูเห็นเขาถือกล้องอย่างนี้หนูก็แบบอยากเข้าไปอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ยเอ้ยขอบคุณนะคะแล้วก็วิ่งใช่
พวกเราก็เห็นแล้วอยากเข้าไปอยู่ใกล้ๆวิ่งเข้าไป ทุกคนถอย
ก็วิ่งหนี
แฟนคลับถอยหนีแล้วเราถ่ายคลิปแล้วบอกว่ารบกวนศิลปินให้พื้นที่ส่วนตัวแฟนคลับด้วยนะคะบอกอย่างงี้
ใช่ค่ะตรงกันข้าม
เป็นการตรงกันข้ามเกิดขึ้น
ใช่ค่ะ
สรุปเป็น
ชอบมาก
สรุปคู่อื่นโดนตามแต่คู่เราไปตามแฟนคลับ
เดี๋ยวเราไปตามแฟนคลับเดี๋ยวโดนโดนแน่ค่ะพวกแฟนคลับฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
ก็คือสองคนจะไป stalk แฟนคลับแทนแล้ว
หนูเริ่มแล้วหนูเริ่มเห็นคนหน้าคุ้นแถวนี้แล้ว
อืม
เออ
อืม
อ่ะโอเคค่ะ
ไม่เป็นไรให้เวลา
ให้เวลาให้เวลา
<laughs>
เดี๋ยวพี่ไปซ้อมตามให้
เดี๋ยวซี
ซ้อมตามก่อนนะ
เดี๋ยวซีรีส์ออก
เดี๋ยวมีตา
พี่กิฟพี่กิฟพูดซิว่าไงนะ